อยากอวดกระเป๋าเดินทางของฉันให้คุณดู มันมีข้อดีหลายประการ ประการแรกคือล้อสากลแบบเงียบ เนียนเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะใส่ของหรือหนักแค่ไหนก็ตาม ดูสิมันจะไม่ตก ตอนนี้มันเต็มไปหมดแล้ว มีซิปด้านล่างด้วย หลังจากที่คุณดึงมันเปิดออก ความจุเพิ่มขึ้นอีกครั้ง จะมีการแกล้งทำมากขึ้น ดูสิมันเพิ่มขึ้นทันที ติดตั้งผ้านวมฤดูร้อนอีกสองผืน ใส่ได้ทุกอย่างครับ ดูสิใหญ่กว่ากระเป๋าเดินทาง ยี่สิบ นิ้วอีก มันเป็นซิปคู่ หลังจากรูดซิปทั้งสองอันแล้ว กลายเป็นกระเป๋าเดินทาง ล้อทั้งสี่สามารถถอดออกได้ มีช่องกันน้ำด้านในด้วย พกพาไปว่ายน้ำและฟิตเนส หรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็สะดวกมาก ด้านหลังใช้แขวนไว้ได้อีกด้วย ออกไปสนุกสนานในช่วงวันหยุด นำกระเป๋าเดินทางแบบครบวงจรเช่นนี้ สามารถบรรทุกดึงและขยายได้ มันสะดวกมาก
ว้าว ราคาวันนี้เหลือเชื่อมาก นี่คุ้มค่ามากที่จะซื้อ โปรโมชั่นที่ดีที่สุดในการซื้อตอนนี้ ฉันซื้อของแพงมาก่อนแล้วส่งคืนทันที นี่คือกระเป๋าเดินทางที่ขายหมดเร็วมาก อย่ามองว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ สามารถจุของได้เยอะ การออกแบบส่วนขยายสองชั้น เทียบเท่ากับกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ทนต่อการขีดข่วนสึกหรอและกันน้ำ แม้ว่าฝนจะตกคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเปียก ล้อสากลที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ แข็งแรงและทนทาน สามารถถอดประกอบได้ตามต้องการ อาจใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้ แปลงร่างได้ตามใจชอบ กับมัน ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทำธุรกิจหรือไปโรงเรียน คุณสามารถนำมาทั้งหมดได้ การเดินทางระยะสั้นหรือขับรถเที่ยวเอง คุณยังสามารถใช้มันได้ และตอนนี้โรงงานขายตรง ส่วนลดครึ่งราคา ถ้าจำเป็นก็รีบไปเอาเลย ถ้าพลาดมันจะไม่เกิดขึ้นอีก เดินทางเพื่อทำธุรกิจ เลิกถือถุงใหญ่และถุงเล็ก กระเป๋าเดินทางแบบพับได้ถือได้ง่าย พับและขยายได้ สามารถเก็บเสื้อผ้าและของจิปาถะทุกขนาด การออกแบบถุงกันน้ำด้านใน แยกเปียกและแห้งได้อย่างง่ายดาย ใช้งานง่ายสำหรับเดินทางเพื่อธุรกิจและการเรียน เพียงวางชุดบนกระเป๋าเมื่อออกไปข้างนอก สะดวกและประหยัดแรงงาน โปรโมชั่นใหญ่บนแพลตฟอร์ม ถ้าต้องการมันไปที่ลิงก์ด้านล่างและซื้อมัน
เพิ่งลงจากเครื่องบินมา แม้แต่แอร์โฮสเตสก็ขอลิงก์ซื้อกระเป๋าเดินทางใบนี้ มันมีข้อดีหลายประการ คุณเห็นไหมว่าวงล้อสากลนี้เงียบเป็นพิเศษ ไม่ว่าคุณจะแสร้งทำเป็นหรือหนักแค่ไหนก็ตาม ทุกอย่างอ่อนโยน ดูสินี่เต็มแล้วใช่ไหม แต่มีซิปอีกชั้นอยู่ข้างใต้ ลองเปิดดูตามนี้ครับ แล้วหยิบมาแบบนี้ พื้นที่ก็ใหญ่ขึ้นอีกครั้ง แล้วยัดผ้าห่มเข้าไปข้างใน ไม่มีปัญหาเลย ความจุมีขนาดใหญ่มาก มีซิปคู่ด้านหลัง ปิดซิปทั้งสองแถว กลายเป็นกระเป๋าใบเล็ก และล้อก็ยังถอดได้ งอสามารถใช้เป็นกระเป๋าสะพายไหล่ได้ ดูชิ้นส่วนด้านหลังสิ สามารถติดไว้กับกระเป๋าเดินทางของคุณได้หมด คุณคิดว่ากระเป๋าใบนี้ใช้งานได้จริงเหรอ นี่แหละกระเป๋าเดินทางล้อลากของจริง ราคาถูกและใช้งานได้จริง การออกแบบสามชั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้ เปลี่ยนลงเป็นกระเป๋าแบบคาดอกได้ สามารถพับเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน ไม่ใช้พื้นที่ใดๆเมื่อจัดเก็บ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับรอกเงียบสี่ตัว ไม่ว่าจะโหลดเท่าไหร่ก็ตาม แค่ดึงมันออกไป ไปเที่ยวกันเถอะ ขนาดใหญ่จุของได้มาก ยังใช้ออกไปช้อปปิ้งได้ด้วย ถ้าคุณชอบมันอย่าพลาด